สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวง เทวดาเลี้ยงดิน ในตอนที่ว่าด้วย ธุดงค์ท่องกรรมฐานณนครวัด หลวงปู่สวง เทวดาเลี้ยงดิน ท่านได้พาสามเณรผู้หนึ่ง เดินขึ้นเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นป่าดงดิบ มีป่าไม้ขึ้นหนาแน่น ทางที่เดินเข้าไปเป็นป่ารกชัด เต็มไปด้วยหนามหลากชนิด บางแห่งก็เป็นป่าหวาย แต่มันน่าแปลกการพาเดินของหลวงปู่ จะไม่หลีกจากพงหนามแต่ประการใด คงพาสามเณรน้อยเดินฝ่าหนามอย่างไม่ย่อท้อ และไม่ปรากฏว่ามีรอยหนามขีดข่วนตัวท่านแต่อย่างใด รวมถึงสามเณรก็ไม่เป็นอะไรด้วย เดินอยู่หนึ่งวันหนึ่งคืน ก็ทะลุลงไปดินแดนประเทศกัมพูชา โดยทางลงจากเขาสู่เขตกัมพูชานั้น ลาดชันต่ำลงและมีช่องรอยต่อ ระหว่างเขาแคบๆ ขนาดพอช้างเดินได้ลงทีละตัว สามเณรเดินลงตามหลวงปู่ และก็มองสองข้างทาง ช่องเขาด้วยความตื่นตาตื่นใจ เคยได้ยินคนแก่คนเฒ่าเล่าให้ฟังถึงความยากลำบาก ในการเดินข้ามภูเขาไปหาปลาเขมร ว่ามันสุดแสนยากลำบากเพียงไร เมื่อมีโอกาสมาพบด้วยตนเอง จึงตั้งใจมองบริเวณที่เดินผ่านไปนี้ ให้เต็มตาว่ามันเป็นจริงดังเขาเล่าให้ฟังหรือเปล่า มันทุรกันดารยากลำบากดังที่เขาเล่าให้ฟังจริงๆ ขนาดลงยังต้องค่อยๆก้าวเดินอย่างช้าๆ นี่ถ้าขาขึ้นต้องหาบสัมภาระติดตัวไปด้วย มันคงจะหนักหนาเอาการ โดยเฉพาะการมาหาปลาร้าของคนสมัยก่อน ที่หาบให้ได้มากเต็มที่เท่าที่จะหาบได้ แล้วการขึ้นเขาคงต้องใช้ความแข็งแกร่ง และความอดทนอย่างมากทีเดียวจึงจะผ่านไปได้ ลงจากเขามุ่งหน้าสู่เมืองพระตะบอง เมืองเสียมเรียบ บกเข้าไปหานครวัด หลังจากที่ชมปราสาทนครวัดจนจุใจแล้ว หลวงปู่พาสามเณรน้อย มุ่งหน้าไปที่ตำเลบุญมุก แวะเข้าไปพนม กำปูน ปรำเบีย ตำเลย ซอ ไปพนมเปง หรือพนมเปญ เมืองหลวงของเขมร ออกจากพนมเปงเดินต่อไปที่กำปงชนัง ที่กำปงชนังนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธา ถวายอาหารให้ฉันเต็มอิ่ม นอกจากนั้นไม่ค่อยได้ฉัน ต้องอาศัยใบไม้ที่หลวงปู่รูดให้ฉันเป็นอาหารคราวละ7 ใบ พอประทังชีวิตอยู่ได้ แต่มันแปลก การที่ไม่ค่อยได้ฉันอะไร มีความรู้สึกว่าตัวเบา การเดินเหินคล่องแคล่ว ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง ในส่วนของนครวัดขอบรรยายเสริมดังนี้ นครวัดเป็นหมู่ปราสาทในประเทศกัมพูชา และเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่รวมกว่า 1,600,000 ตารางเมตร แรกเริ่มนั้นสร้างขึ้นเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู เพื่ออุทิศแด่พระวิษณุ ก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงกลายเป็นวัดในทางพระพุทธศาสนา ในช่วงปลายคริสตวรรษที่ 12 นครวัดนี้สร้างขึ้นในช่วงต้นของคริสตวรรษที่ 12 โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 แห่งเมืองยโสธรปุระ ในปัจจุบันคือเมืองพระนคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิเขมร สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นเทวาลัยประจำรัฐ และเป็นสุสานฝังพระศพ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงการนับถือในลัทธิไสยวนิกาย ของกษัตริย์องค์ก่อนๆเหตุเพราะนครวัดนั้นสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่พระวิษณุแทนที่จะเป็นพระศิวะ และเนื่องจากเป็นปราสาทที่ได้รับการอนุรักษ์ดีที่สุดในบริเวณที่ตั้งโดยรอบ นครวัดจึงเป็นปราสาทเพียงแห่งเดียว ที่ยังคงความเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่มีความสำคัญมาแต่เริ่มก่อสร้าง โดยนครวัดนั้นถือว่าเป็นจุดสูงสุดของรูปแบบการสร้างสถาปัตยกรรมเขมรแบบดั้งเดิม และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชา จึงขอจบการบรรยายเกี่ยวกับบทบาทการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวง ในตอนที่ว่าด้วย ท่องธุดงค์เดินธุดงค์ท่องกรรมฐานณนครวัด ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่สำคัญของประเทศกัมพูชา ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ